จากคุณผู้ชายค่ะบอกว่าสวัสดีครับ คือแฟนผมเนี่ยอายุ 58 ปี ผมอายุ 50 เราไม่ยุ่งกันมา 2-3 เดือน เพราะแฟนเป็นคนไม่มีอารมณ์เอาซะเลยทำให้ผมพลอยเซ็งไปด้วย ทั้งๆที่ผมเองเนี่ยยังมีความต้องการอยู่เป็นเพราะอะไรครับ ผู้ชาย 50 ผู้หญิง 58 ค่ะ
ฝ่ายหญิงก็วัยทองแล้วค่ะนะคะ
อืม
ก็จะอายุนี่เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ชัดเจนของเรื่องของการนะคะ ลดความต้องการทางเพศนะคะ
ค่ะ
และถ้ายิ่งฝ่ายหญิงเนี่ยมีกิจกรรมทำเยอะนะคะ มีเรื่องที่เขาสนใจ <chuckles> มากมาย โดยเฉพาะการดูแล
อืม
โอ้ ดูแลลูกหลาน ลูกหลานเหลนนะคะ
<chuckles> ค่ะ
<chuckles> หรือบางคนวัย 58 ก็ยังทำงาน โอ้ ทำงานไม่หยุดไม่หย่อน ชาวลีเห็น ประชาชนเรานี่แข็งขยันกันจริงๆนะคะ
ค่ะ
ชาวลียังเจอคนไข้อายุ 60 กว่าๆนะผู้หญิงนะน้องตัง มีอาชีพปีนขึ้นต้นไม้
ค่ะ
บอกว่าโอ้โหแล้วก็
โอ้แข็งแรงมาก
แข็งแรงมาก สรุปถ้าเขาไม่ว่างอะนะน้องตังเขาก็จะไม่มีอารมณ์ทางเพศนะคะ เขามีกิจกรรมเยอะแยะไปหมด
อืม
สรุปว่า 58 ไม่มีอารมณ์ทางเพศ ก็เกือบจะเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าคุณมีปัญหาคุณคุยกับเขาดูนะคะ ว่ามันมีปัญหาตรงไหน มีความเครียดตรงไหน ความเบื่อหน่ายตรงไหนนะคะคุยกับเขาอีกทีนะคะ
อืม ค่ะต้องเข้าใจจิตใจเขาด้วยนะคะสื่อสารกันให้ดีพูดคุยกันให้ดีนะคะจะได้หาทางลงเอยกันได้ด้วยนะคะ
ยาบำรุงร่างกาย เนตรนาคราช ประกอบด้วยกลุ่มยาเบญจกุลปรับธาตุสีและอากาศธาตุผลดีปลีเง่าขิงแห้ง รากเจตมูลเพลิงแดง เถาสะขาน รากช้าพลู สมุนไพรบำรุงกำลัง โดไม่รู้ล้มโกเชียงกระชายดำ กำลังวัวเถลิงหมากระทืบลง กำลังเสือโคร่งบำรุงกำลัง บำรุงโลหิตแก้ปวดเมื่อย ได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน ปรับสมดุลและบำรุงร่างกายด้วยสุดยอดสมุนไพรกว่า 11 ชนิด สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223